ครับชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับเป็นคุณพ่อของน้องไทม์ ตอนนี้น้องไทม์อายุ2ขวบ2เดือนครับ ซื้อให้ตอนขวบครึ่งครับ ครับ ก็คือที่เลือกก็คืออยาก หาจักรยานที่มันเบาๆ พกพาสะดวกอะครับเพราะว่าเดินทางกันไปเที่ยวกันบ่อยมีอยู่ช่วงหนึ่งไปเที่ยวบ่อยแล้วก็ อยากให้น้องฝึกทรงตัวได้เร็วๆด้วยอะครับ ก็ไปหาข้อมูลดูก็พบว่าตัว Strider เนี่ยน้องจะขี่2ล้อได้ พอขี่เป็นแล้วก็จะทรงตัว2ล้อได้เลยครับ ปลอดภัยไหมก็ค่อนข้างปลอดภัยครับเพราะว่าเวลาเขาเริ่มหัดเล่นเนี่ย ยังไงเขาก็จะช้าๆไปช้าๆก่อนอยู่แล้วทีนี้พอเขา เริ่มคล่องขึ้นเนี่ย เขาก็จะรู้ วิธีระวังตัวเองอยู่แล้วอะครับ เขาก็เล่น ยากขึ้นได้เรื่อยๆอะนะครับก็ตอนแรกก็จะแค่เดินเหมือนกับเดินไปด้วยเดินถือจักรยานไปนะครับก็ค่อยๆพัฒนาเป็น นั่งลงไปบนที่นั่งแล้วก็เริ่มยกขาขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น ก็ตอนหลังๆก็จะเริ่มเป็น ไหลลงมาจากเนินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีครับแนะนำครับเพราะว่า มันหนึ่งคือมันสะดวกมันไปเล่นที่ไหนก็ได้แล้วก็ น้องเนี่ยเหมือนกับว่าคือเด็กๆเขาได้เคลื่อนที่เร็วๆแล้วเขาจะสนุกอะครับพอเขาเล่นเป็นเนี่ยเขาจะชอบมากเขาก็จะได้ออกกำลังกาย ค่อนข้างเยอะเพราะว่าทุกวันเขาก็จะ ตอนเย็นๆเขาก็จะร้องอยากออกไปขี่จักรยานแล้ว แล้วออกไปทีก็คือเล่นนานมาก ก็ได้ออกกำลังกายเยอะครับ